งานมหกรรม ICT ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งประเทศไทยนั้นได้เป็นเจ้าภาพนะครับที่กำลังจะจัดอยู่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ งาน ITU Telecom World 2013 หรือ 2013 นั่นเอง วันนี้นะครับเพื่อให้ความกระจ่างว่างาน ITU นั้นมีความสำคัญอย่างไรต่อโลกและประเทศไทยนะครับนั่งอยู่เคียงข้างผมในขณะนี้นะครับคือกัปตันของเราเองครับนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพครับสวัสดีครับกัปตัน
สวัสดีครับคุณจร
ต้องอย่างนี้แหละครับ
<laughs> ได้เลย
Captain ICT ของเรานะครับผมทีหลังต้องให้ใส่เสื้อ
ครับ
Captain ICT เป็น
เดี๋ยวเขาจะนึกว่าเป็นยอดมนุษย์อะสิ
คงต้องเป็นยอดมนุษย์แล้วครับเพราะว่างาน ITU ที่กำลังจะมาถึงขณะนี้เนี่ยภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับทุกๆคนในวงการ
ครับ ครับ
ICT ของประเทศไทยและรอบโลก
ครับ
ความพร้อมของรัฐบาลเป็นไงบ้างพี่ตอนนี้
ครับ ต้องบอกว่าความพร้อมของรัฐบาลขณะนี้เนี่ยนะครับ เรามีความพร้อม 100% ทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็มีกระบวนการในการเตรียมการเยอะแยะทีเดียวครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยจะบอกว่าเรื่องของการเตรียมการเนี่ยทุกๆเรื่องทุกๆมิติเนี่ยก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเราพร้อมแล้วที่จะ รับเป็นเจ้าภาพสำหรับงานยิ่งใหญ่เรื่องของ ICT
คนไทยจะได้ประโยชน์อะไรบ้างจากงานนี้ครับ
โอ้คนไทยจะได้ประโยชน์มากทีเดียวนะครับ
ครับ
ประโยชน์อันที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือเรื่องของนวัตกรรมต่างๆด้าน ICT ที่บริษัทชั้นนำระดับโลกอุตสาหกรรมที่จะเอาเรื่องเหล่านี้เนี่ยมาจัดแสดงมาตั้งแสดงแล้วก็มีสาระมีประโยชน์ต่างๆเนี่ยคนไทยสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็สัมผัสเขาก็จะได้เห็นในสิ่งเหล่านี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ผมเชื่อมั่นนะครับว่าผู้ที่ทำอุตสาหกรรมด้านอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะได้นำเอาประโยชน์ของ ICT เนี่ยไปประยุกต์เข้ากันกับบริบทของแต่ละคนได้อย่างมีคุณภาพ แล้วก็มีประสิทธิภาพทีเดียว เรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการทำ business matching
ครับ
นะครับ เรื่องของผู้ที่ประกอบธุรกิจด้าน ICT มาเจอกับผู้ประกอบการคนไทยนะครับ อาจจะอยู่ในวงการเดียวกัน ICT เหมือนกัน
ครับ
หรือว่าเป็นธุรกิจอื่นๆนะครับ เขาสามารถที่จะมาพบมาเจอแล้วก็มาเห็นประโยชน์ร่วมกันทำธุรกิจร่วมกัน
ครับ
มีการค้ามีการลงทุนเกิดขึ้น
ครับ
สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นเรื่องที่ถ้าเราไม่ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพงานระดับโลกแบบนี้เนี่ยเราขาดโอกาสเหล่านี้นะครับ
ใช่ครับ นั่งอยู่กับผมนะครับพลอากาศเอกธเรศ ปุณศรีครับผมประธานกสทช.สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเรามาถามท่านธเรศดีกว่าครับว่าในมุมของกสทช.เองนะครับงานนี้เราจะมีการผลักดันในเรื่องใดเป็นพิเศษไหมครับ
ในส่วนของกสทช.เองเรามีงานสำคัญอยู่2ด้านในการประชุมครั้งนี้นะฮะเรื่องแรก เราก็จะจัดเป็นการสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือสื่อสารในยุคใหม่เรื่องที่จะใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นตัวหลักเรื่องของโมบายเป็นตัวหลักนะฮะ
ครับ ครับผม
โดยเราได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆจากประเทศโดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียนเราก็มาร่วมกัน สัมมนาในหัวข้อว่า Mobile Security Challenges and Policy in the ASEAN Community นะฮะ Consumer Protection Perspective ในมุมมองของด้านผู้บริโภคครับ
ผู้บริโภคใช่
ซึ่งเรามีผู้เชี่ยวชาญจากทางมาเลเซีย ทางสิงคโปร์ เรายังได้รับเกียรติจากท่านเลขาธิการ ITU คุณทูเร่ ดร.ทูเร่จะมาเป็น Keynote Speaker ในเรื่องนี้ด้วย เราจะให้ความรู้ประชาชนถึงอันตรายต่างๆ ที่มากับความสะดวกที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้อย่างไร แล้วเราจะมีการร่วมมือกันในระหว่างกลุ่มประเทศอาเซียนนี้อย่างไรบ้าง
ยกตัวอย่างเช่นได้ไหมครับแล้วว่าอาจจะเกิดการแฮ็กจากข้อมูลส่วนตัว
ใช่ครับใช่
ก็ดีนะครับซึ่งหลายๆประเทศได้ประสบปัญหานี้ไปแล้วประเทศไทยยังไม่เคยโดนจัง
หลายหลายประเทศประสบปัญหาไปแล้วประเทศเราก็โดนนะฮะประเทศเราก็มีปัญหาเหล่านี้แต่ยังไม่ได้เปิดเผยกันมากนะซึ่งส่วนใหญ่ที่เรากังวลก็คือเรื่องการที่เข้าไปแฮ็กข้อมูลทางด้านธุรกรรมการเงินต่างๆเข้ามาเนี่ยซึ่งจะทำให้เกิดการ
ๆครับ ครับ อืม
ไซฟอนเงินออกไปต่างๆได้ต่างๆ
ฮะ
ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะฮะแล้วก็เกิดขึ้นในบ้านเราด้วย
ครับผม
แต่ยังไม่มากนักแต่อาจจากตอนนี้
ครับผม
ซึ่งเราจะเน้นเรื่องเหล่านี้ฮะว่าเราจะป้องกันกันอย่างไร เรื่องที่ 2 ที่เราจะดำเนินการ เราก็จะออกเป็นที่เรียกว่า NBTC Pavilion นะฮะเป็นคล้ายๆว่านิทรรศการที่จะแนะนำ กิจการของกสทช.ว่าเราคือใครนะฮะเราทำอะไรมาแล้วบ้าง ซึ่งเรื่องนี้เราก็จะเน้นให้ประชาชนได้รับทราบว่าผลงานที่ผ่านมาของเราเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับผู้อำนวยการนะครับของทาง TCEB นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐที่สำคัญที่สุดหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ได้เข้ามารวบรวมทำให้งาน
ครับ
ITU Telecom World 2013 นั้นเกิดขึ้นได้นะครับนั่งอยู่ข้างผมในขณะนี้ครับก็คือผู้อำนวยการของ TCEB นั่นเองครับดร.นพรัตน์เมธาวีกุลชัยครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับผมก่อนอื่นนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะได้รู้จักกับ TCEB มากกว่านี้ TCEB มีหน้าที่และบทบาทอะไรให้กับประเทศไทยครับ
เวลาพูด TCEB นะครับมันเป็นภาษาอังกฤษอาจจะจำไม่ค่อยได้นะครับจริงๆแล้ว
นะฮะ
TCEB ก็คือสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการเรามีตัวย่อภาษาไทยนะสสปน.
อ๋อโอเค
นะครับ หน่วยงานนี้ก็เป็นหน่วยงานที่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นองค์การมหาชน
ครับ
นะครับแล้วเราทำหน้าที่ส่งเสริมการจัดประชุมนะฮะนิทรรศการการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลและการแสดงสินค้าถ้าเราเรียกกันง่ายๆคือ
ครับ
MICE นะฮะ
นะ
MICE ครับ
งาน MICE นั่นเอง
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยงาน ITU Telecom World 2013 นี่เป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งซึ่ง
ครับ ครับ
ทาง TCEB นั้นเข้ามามีบทบาทในการที่จะให้งานดังกล่าวนี้ได้มีวาระที่มาถึงประเทศไทยในที่สุดในขณะเดียวกันเนี่ยทาง TCEB เองเนี่ยมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนในการที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ครับ
ในส่วนของการเตรียมงานนะครับ
ครับผม
เราได้เตรียมงานมา6เดือนแล้ว3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ได้ไปจัดบูธที่เซี่ยงไฮ้
ครับ
ที่เป็น Mobile Asia Expo อันนี้ก็เป็นการเปิดตัวที่เป็นทางการ
อ๋อ ให้ดร.นพรัตน์ได้พูดกับทุกๆคนที่กำลังชมรายการของเราอยู่ขณะนี้ว่าทำไมเราถึงจะต้องมาดูงาน ITU Telecom World 2013 ในครั้งนี้ครับ
งาน ITU World เนี่ยนะครับจัด 4 ปีครั้ง แล้วถ้าจะจัดจริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะมาถึงประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ 4 ปีนะครับอาจจะเป็นหลายๆ ปี เพราะว่าในเอเชียต่างคนก็อยากจะจัดงานนี้ ผมคิดว่าในเมื่อเรามีโอกาสแล้วเนี่ยเรามาดูเทคโนโลยีอะไรที่จะเปลี่ยนเป็นโลกดิจิทัลนะครับเราสามารถมาที่ Impact นะครับ
ครับเราจะได้ไปดูงานมหกรรมทางด้านโทรคมและโลกของดิจิทัลได้แบบเต็มรูปแบบวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับดร.นพรัตน์มากนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับโชคดีครับแล้วเจอกันที่งาน ITU Telecom World 2013 ครับ
ครับ